สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีน และราศีมีนทุกท่านค่ะ ดูได้ทางลัคนาและราศีค่ะ ดิฉัน kru.A ปัทมพร นักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ จะทำหน้าที่แทนชาวราศีมีน จับไพ่ขึ้นมาสิบใบ เพื่อขอพลังงานจากไพ่ได้ช่วยทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีน ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ นี้ค่ะ
I prosper
การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบทั่วไปนะคะ
I do.
ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของคุณราศีมีนคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นอาจจะตรงกับท่านไหนบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับท่านไหนบ้าง ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังในการชม ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ได้ช่วยส่งพลังงานมายังดวงชะตาของชาวราศีมีนโดยทั่วไป ขอดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
Falls into my lap. I receive money by thinking luxuriously. I am building
ดิฉันขอเป็นตัวแทนของชาวราศีมีนจับไพ่สิบใบเพื่อดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ ค่ะ
For my unlimited
หนึ่ง
sources of income.
สอง สาม สี่
Money comes to me
ห้า
easily and effortlessly.
หก เจ็ด แปด
I
เก้า
am what I love
สิบ
and earning lots of money doing it.
ถ้าหากช้าไม่ทันใจสกิปข้ามไปนะคะ ดูตอนที่ท่านสนใจค่ะ เอาที่สบายใจค่ะ
I am free.
พลังงานจากหน้าไพ่ทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนโดยทั่วไป และดิฉันจะทำหน้าที่อ่านหน้าไพ่สื่อพลังงานนั้นให้คุณได้รับทราบ
Infinite abundance. Money automatically.
คุณราศีมีนคะ ใบแรกได้ไพ่หกไม้เท้า หมายถึงการงานที่เจริญรุ่งเรืองหรือประสบความสำเร็จ หลังจากคุณได้ตรากตรำทำงานมาโดยตลอดเป็นระยะเวลานานพอสมควร ถึงเวลาที่งานมันจะต้องพบกับปลายทางของมัน จุดสำเร็จของมันแล้ว ตอนนี้คุณเข้าสู่โหมดของการงานที่สำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะได้เฉลิมฉลองนะคะ รู้ผลแล้วว่างานจะเป็นอย่างไร สภาวะรอบตัวคุณนะคะ มีเรื่องทำให้คุณต้องคิดมาก เครียด ปวดหัว นอนไม่หลับ เป็นกังวลค่ะ ในความคิดของคุณตอนนี้นะคะ น่าจะรำลึกถึงเรื่องราวในอดีต ความทรงจำที่หวานชื่น ความทรงจำที่สนุกสนานในอดีต หรือมีเรื่องราวความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเด็กๆ หรือคนที่อายุอ่อนกว่านะคะ ในครอบครัวตอนนี้นะคะ ได้ไพ่เจ็ดถ้วย มีเรื่องหลายเรื่องที่คุณจะต้องเลือก หรือมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เข้ามาในครอบครัวเกี่ยวข้องกับลูกหลาน บุตรบริวาร หรือสามีภรรยานะคะ หรือคนที่อยู่ในครอบครัวคุณเนี่ย มันเหมือนแบบมันมีอะไรเข้ามาให้ต้อง ให้ต้องเลือก ให้ต้องได้ตัดสินใจนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะตัดสินใจไม่ถูก มีเรื่องที่คุณลังเลและตัดสินใจไม่ถูกเกี่ยวกับเรื่องราวของครอบครัวค่ะ ที่ผ่านมานะคะ มีเรื่องที่เป็นกังวลและไม่สบายใจ แต่ตอนนี้ผ่านมาเรียบร้อยแล้วค่ะ สิ่งที่กำ- กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณก็คือจะเป็นเรื่องของการติดต่อ จะมีการติดต่อจากทางไกลนะคะ การสื่อสารกับคนไกล หรือการที่จะต้องได้ติดต่อกับเพื่อนร่วมงาน ติดต่อกับญาติพี่น้อง หรือติดต่อกับคนที่รู้จักที่เกี่ยวข้องกับเราค่ะ ต่าง ต่างแดนก็เป็นไปได้นะคะ มีเรื่องข่าวๆจากคนไกลเข้ามานะคะ ที่เขาติดต่อเข้ามาค่ะ ใครที่รอฟังข่าวจากคนต่างชาติต่างแดนนะคะ ก็จะได้ จะได้ติดต่อได้รู้กันนะคะ ว่าเป็นยังไง ต่อไปค่ะ ปัญหาหรือสิ่งที่คุณประสบอยู่ ต้องประสบอยู่ในอนาคตนะคะ คือเรื่องของการที่มันไม่ได้ในสิ่งที่คุณหวังอ่ะ คุณหวังอะไรตอนเนี้ย มันยังไม่ได้ ไอ้ที่หวังก็ไม่ใช่ที่อยากได้ แต่ไอ้ที่ได้มาเนี่ย ไอ้ที่หวังก็ยังไม่ได้ ไอ้ที่ได้ก็ยัง ก็ไม่ได้หวังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่มันยังเป็นความฝันหรือความหวังไว้เนี่ย มันยังไม่ ไม่เกิดการ take action นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คิดไว้มันจะยังไม่ได้ มันจะยังไม่สำเร็จหรือไม่ได้สมปรารถนา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ขาดอยู่ก็คือขาดการ take action ขาดการลงมือทำให้มันเป็นจริงค่ะไพ่ใบนี้นะคะ ก็เกี่ยวเนื่องกัน ในเมื่อสิ่งที่คุณหวังอยู่เนี่ย มันยังไม่เป็นจริงสักที รอการ take action รอการทำนะคะ ลงมือค่ะ King of Swords นะคะ ก็คือความจริงจังนะคะ ในการกระทำงานหรือทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้มันบรรลุถึงผลสำเร็จนะคะ action นะคะ ใช้ความชาญฉลาด ใช้ความมีอำนาจ ใช้ สิทธิ์ของตัวเองนะคะ ลงมือทำงานให้ประสบความสำเร็จเป็นไปตามเป้าหมายนะคะ คิดแล้วลงมือทำแล้วจะสำเร็จค่ะการงานบูมนะคะ ไอ้สิ่งที่หวังไว้อยากจะให้งานมันสำเร็จงานให้มันเติบโตธุรกิจเติบโต อยากจะให้งานเยอะ อยากจะมีงานเยอะ อ่า สิ่งที่หวังเนี่ย มัน มันกำลังจะเป็นจริงแล้วค่ะ เรื่องของงานนะคะ เรื่องของงานเนี่ย งานจะเริ่มเยอะมากขึ้น งานจะเริ่มยุ่งขึ้นนะคะ จะเริ่มเหนื่อยกับการงานมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ โดดเด่นในเรื่องของการงานและการบริหารนะคะ ชาวมีนหลายๆท่านที่เป็นหัวหน้าคน หัวหน้าทีม หัวหน้าโปรเจกต์ หรือเป็นเจ้าของกิจการ เป็นผู้บริหาร จะได้แสดงฝีมืออย่างเต็มที่ แสดงความชาญฉลาด ความมี skill ทักษะในการบริหารจัดการลูกน้องและงานเนี่ยได้เป็นอย่างดี จะได้แสดงโอกาส จะได้แสดงฝีมืออย่าง อย่างเต็มที่แล้วค่ะ โอกาสกำลังจะมาแล้ว แสดงว่าช่วงหลังๆมานะคะ ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมเนี่ย งานคุณจะเริ่มเข้ามาแล้ว งานจะเริ่มเยอะละ แล้วคุณจะได้ออก กิจกรรมนะคะ ในการทำงาน ในการบริหารงานได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น งานจะเยอะขึ้นนะคะ ดูแล้วเนี่ย พลังงานของไพ่จะโดดเด่นเป็นในเรื่องของ ของงานนะคะ ลงมือทำแล้วจะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเครียดคุณกังวลเนี่ย พักชะลอไว้ก่อนนะคะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร มันไม่ใช่เรื่องที่จะคอขาดบาดตายอะไร เราก็พักมันไว้ทิ้งมันไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมันก็คลี่คลายไปเอง คนไกลข่าวคราวจากคนไกลที่รอคอยก็จะได้จะได้รับแล้ว จะได้รับข่าวคราวจากคนไกลนะคะ ใครที่มีคู่อยู่ต่างแดนนะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะได้สื่อสารนะคะ มีโอกาสที่เหมือนกับจะได้คุยกันตกลงกันว่าเมื่อไหร่จะได้มาหากัน เหมือนการเริ่มวางแผนละนะคะ เริ่มที่จะบุ๊กละค่ะว่าจะมาเจอกันพบกันเมื่อไหร่นะคะ ก็พลังงานของไพ่นะคะ รู้สึกว่าจะจะดี จะดีนะคะ จะเด่นในเรื่องของการงานนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนั้น เดี๋ยวเราจะมาดูถามเป็นเฉพาะกันอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวดิฉันจะถามเรื่อง การเงินการงานความรักนะคะ สุขภาพและการเดินทาง ห้า เรื่องต่อไปนี้จะบรรจุไว้ในคลิปนี้ให้แบบละเอียดละเอียดเลยนะคะ ถ้าไพ่สิบใบไม่ออก ดิฉันก็จะถามให้ในในสำรับเล็กนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ได้ช่วยส่งพลังงานส่งมายังดวงชะตาของชาวราศีมีน ขอดูเรื่อง การเงินค่ะ เรามาดูเรื่องการเงินกันก่อนนะคะ ดิฉันจะหยิบไพ่สามใบ เดี๋ยวจะดูพลังงานของไพ่ค่ะ ไพ่การเงิน การเงินของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรในช่วงปักหลัง ครึ่งเดือนหลังของกรกฎาคม การเงินจะเป็นอย่างไรคะ ใบแรก อ่า เงินมาแล้วค่ะ เงินจะสะพัด เงินจะคล่องขึ้นนะคะ ใบที่สอง ยังคงปรารถนาหวังหลายอย่างอยู่ และใบที่สาม โอ้ ไพ่สิบดาบ การเงินของชาวราศีมีนในช่วงปักหลังเนี่ย การเงินเนี่ยก็จะมีนะคะ ไอ้ที่มีเก็บแล้วที่รวยแล้วเนี่ย ก็ ก็มีอยู่แล้วนะคะ แต่ที่ ที่จะมีเข้ามาเนี่ย ก็คงจะมีประปรายมีเข้ามา แล้วอาจจะมีโชคกับผู้หญิงนะคะ แล้วสิ่งที่ยังหวังไว้เนี่ย มันยังคงแบบ ยัง ยังเป็นความหวังอยู่นะคะ ยัง ยังแบบว่าหวังหลายอย่างอยู่นะคะ ก็ลอง ลองเลือกจากสิ่งที่หวังนะคะ ที่คิดไว้หวังเอาไว้เนี่ย สิ่งที่อยากได้อะ เลือกมาสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ลงมือทำซะจริงๆ มันอาจจะเป็นเงินเป็นทองขึ้นมา โดยเฉพาะในเรื่องของ เอ่อ ธุรกิจการงาน อยากจะทำอะไรคิดไว้หลายอย่าง เลือกมาสักอย่างหนึ่งแล้วลงมือทำนะคะ มันน่าจะเกิดผลจะได้เห็นเป็นเงินเป็นทองละ มันจะไม่ใช่ความหวังอีกต่อไปแล้ว มันจะเป็นความจริงแล้ว ถ้าเราลงมือปฏิบัติลงมือทำนะคะ ก็มีขลุกขลักบ้างนะคะ มีปัญหาขลุกขลักบ้าง โชคในเรื่องของเงินน่าจะมาจากผู้หญิงค่ะ ต่อไปค่ะ ถามเรื่องการงานบ้าง อ่า การเงิน การงาน การงานของชาวราศีมีนปักหลังกรกฎาคม หกสี่ จะเป็นอย่างไรบ้างคะ ในเรื่องการงาน จะมีคำแนะนำอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องการงานค่ะ ใบแรกค่ะ โอ้ สามดาบ น่าจะมีอุปสรรคค่ะ แต่ว่าไพ่ King of Wands มาแล้วค่ะ ดีค่ะ แล้วก็ไพ่หกดาบนะคะ การงานมีปัญหาอุปสรรคขลุกขลักบ้าง ทำให้รู้สึกว่ามันไม่เป็นได้ดั่งใจนะคะ มันแบบคิดไว้ค่อนข้างที่จะให้เป็นอย่างนี้ แต่มันคงจะมีอะไรที่แบบเบี่ยงเบนหรือผิดพลาดไปนะคะ ไม่ได้ดั่งใจบ้าง มีความล่าช้าบ้าง อืดอาดยืดยาดล่าช้าบ้างนะคะ แต่การบริหารจัดการอะไรก็ยังคงเป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการงานต้องอดทนนิดนึงนะคะ อาจจะมีปัญหาขลุกขลักเข้ามาบ้างค่ะ อาจจะไม่ได้ดั่งใจสักหน่อย อ่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องของความรักค่ะ ดวงเรื่องความรัก ดวงความรักของชาวราศีมีนปักหลังกรกฎาคมหกสี่จะเป็นอย่างไรคะ
I am a great success.
ใบแรกค่ะ คือไพ่สิบไม้เท้า ใบที่สอง The Lover ไพ่ความรักโดยเฉพาะเลย และใบที่สามค่ะ โอ้ Lucky in Love ดังนั้นความรักของชาวราศีมีนในช่วงปักหลังกรกฎาคมเนี้ยค่อนข้างที่จะดีนะคะ จะมีโอกาสพบรัก มีความรัก มีความสุขในความรักค่ะ Lucky in Love ความรักที่ดี ความรักที่สร้างความสุข ความรักที่สมหวังนะคะ แล้วก็ไพ่นี้ก็เป็นไพ่ดีก็คือเต็มที่ค่ะ สุดๆไปเลย เพราะฉะนั้นความรักของชาวราศีมีนเบ่งบานนะคะ ออกดอกออกผลกลิ่นหอมตลบอบอวนนะคะ ดีมากๆเลย ชุ่มฉ่ำมากๆเลย ความรักไพ่ออกมาเนี่ยดี อ้าว แล้วใครที่อกหัก อกหักผิดหวังล่ะ จะเป็นยังไง หมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มใหม่ ถ้าคุณลืมอดีต แล้วคุณพยายามที่จะปรับเปลี่ยนทัศนคติเปิดตัวเอง ความรักดีๆก็จะเข้ามา แต่ถ้ายังคุณ คุณยังคงจมปลักอยู่กับความทุกข์ ความเศร้า ความหลังที่มันเจ็บปวด คุณก็จะไม่มีโอกาสที่จะได้เปิดออกมาจากกรงขังแห่งความทุกข์ แล้วพบกับอิสระ แล้วพบกับสิ่งดีๆ ความรักดีๆ ที่กำลังรอคุณอยู่ข้างนอกหน้าต่างนะคะ อ่ะล่ะค่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เราจะมาดูเรื่องของโชคนะคะ โชค จะมีโชคทางด้านการเงินหรือมีโชคทางด้านใดบ้างคะ มีลาภลอยไหม อ่ะโชค เมื่อกี้ดู ดูการเงินไป อันนี้ดูโชคค่ะ จะมีโชคบ้างไหมคะ ชาวราศีมีนบางท่านบางคนจะมีโชคบ้างไหมคะ คงจะไม่พบกับโชคทุกท่าน เพราะเป็นการทำนายแบบโดยรวมทั่วๆไปเหมือนกัน หว่านเมล็ดไปอย่างเงี้ยค่ะ ใครจะโดนหรือไม่โดน จะลงตกพื้นแล้วงอกหรือบางเม็ดก็ไม่งอกนะคะ ก็เปรียบได้ประมาณนั้นนะคะ แต่ก็ดูแล้วก็รับพลังงานบวกไป เพราะดิฉันก็จะสื่อพลังงานที่ดี พลังงานบวกๆให้กับคุณเหมือนเป็นการรับพร พอเวลาเราคิดดีเราก็เปิดประจุดีเข้าไว้พลังงานดีๆก็จะเข้ามานะคะ อ่ะ เรื่องของโชคค่ะ จะมีโชคไหมคะ อ๋อ ไพ่ ไพ่ เอ่อ อัศวินถือถ้วย ไพ่เสน่ห์ ต่อไปค่ะ การเงินหมุนนะคะ หมุนเงินทันอยู่ค่ะ อ่า จะได้โชคไหม โอ้ มีไพ่ดาบมา เพราะฉะนั้นโชคใหญ่ โชคถูกหวย โชคฟุกฟุกนะคะ โชคลาภลอย ไม่น่าจะยังไม่เข้ามา ไม่น่าจะมีในช่วงปักหลังกรกฎาคมนะคะ เพราะฉะนั้นการเงินยังคงหมุนได้คล่องตัวอยู่ ไม่ติดขัด ไม่ขัดสนนะคะ ยังคงไปได้เรื่อยๆอยู่ อาจจะมีบางช่วงบางตอนที่มีเรื่องของการเงินที่จะเราจะได้เนี่ยมันล่าช้า โชคที่เราจะได้เนี่ยมันล่าช้านะคะ แต่ทั่วๆไปก็พอที่จะผ่านพ้นครึ่งเดือนกรกฎาคมนี้ไปได้นะคะ มีโชคบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เข้ามาให้พอได้มีเข้ามาแล้วก็จ่ายออกไปค่ะ เอาเรื่องของสุขภาพบ้างก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรื่องสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการเดินทางนะคะ มีเอ่อ follower ผู้ติดตามได้คอมเมนต์เข้ามาว่าอยากให้ดูเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ มาดูเรื่องสุขภาพค่ะ สุขภาพของชาวราศีมีน ปักหลังกรกฎาคม หกสี่ จะเป็นอย่างไรคะ เรื่องของสุขภาพค่ะ
I am freedom.
ใบแรกค่ะ สุขภาพเป็นอย่างไรบ้าง ว้าว ไพ่เศรษฐี ไพ่ดีค่ะ ใบที่สองค่ะ โอ้ ดาบทิ่มใจอีกแล้วเจ็บปวด แล้วก็ใบที่สาม ไพ่ความสำเร็จเรื่องของการงาน เพราะฉะนั้นพลังงานของไพ่เนี่ยดีสองเสียหนึ่ง เอ่อ สุขภาพโดยทั่วไปของชาวราศีมีน สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ wealthy healthy นะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ยังคงรักษาสุขภาพได้ดีนะคะ แต่จะมีในเรื่องของการเจ็บปวดโรคหัวใจ ถ้าใครที่เป็นโรคหัวใจต้อง ต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะ อาจจะมีเรื่องราวฉุกละหุกหุนหันเร็วด่วนเร่งด่วนขึ้นมา โรคหัวใจ โรคของกล้ามเนื้อหัวใจ โรคหลอดเลือดหัวใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องดูแลให้ดีๆนะคะ ระมัดระวังตัวเอง หยุกยาต้องเอาไว้ใกล้ๆตัวเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นเรื่องสุดท้ายแล้ว เรื่องการเดินทาง การเดินทางจะปลอดภัยสะดวกโล่ง ไร้ปัญหา ไร้อุปสรรค ไร้อุป- อุบัติเหตุหรือไม่ ถ้าหากมีการเดินทางค่ะ
And truckloads of money into my bank accounts. I am generating prosperity and abundance.
การเดินทางจะเป็นอย่างไรบ้างคะ โอ้ หนึ่งไม้เท้าดีค่ะ Lover จะได้เดินทางไปเที่ยวกับคนรักหรือเปล่า บางท่านอาจจะได้เที่ยวกับคนรัก โอ้ ไพ่ The Hangman อุบัติเหตุไม่มีนะคะ แต่ว่าการเดินทางอาจจะมีเรื่อง delay late ขึ้นรถโดยสาร หรือว่าไปยวดยานพาหนะโดยสารอาจจะ delay late ช้าให้ต้องรอคอยต้องทนอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าขึ้นรถไปแล้วรถไปเสียกลางทางทำให้เสียเวลาต้อง ต้องทนอย่างนี้มีนะคะ แต่เรื่องอุบัติเหตุเรื่องอย่างอื่นที่ เอ่อ เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยนะคะ ก็ปลอดภัยดีแต่ไม่มี ไม่มีอะไรที่เสียหาย ไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ เดินทางไปก็มีความสุขดี โดยเฉพาะเดินทางมีโอกาสได้เดินทาง ไปกับคนรักด้วยนะคะ ใครที่จะเดินทางไป ไปสมัครงานไปหางานเนี่ยก็เหมือนกับจะดีด้วยนะคะ จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ แต่ว่าก็ต้องห่วงในเรื่องของ เอ่อ การเลท การสาย การดีเลย์นะคะ การฉุกละหุกระหว่างทางทำให้ไปถึงที่หมายช้ากว่ากำหนดก็เป็นไปได้นะคะ เอาละค่ะ ก็เป็นการทำนายแบบโดย โดย โดยรวมนะคะ ก็บอกย้ำหลายๆครั้งเนาะ ถ้าท่านไหนสนใจอยากจะเช็คดวงดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามา เอ่อ สอบถามได้นะคะ ก็ดิฉันแปะลิงก์ไลน์ ไลน์ของนาย tarot Payakon by kru.A ชื่อตรงกับ เอ่อ channel นี้ละค่ะ ก็กดลิงก์ไลน์เข้ามานะคะ ซึ่งดิฉันเนี่ย เอ่อ ดูดวงส่วนตัวด้วยไพ่ทาโร่แบบนี้นะคะ ก็ พิเศษมากราคาสำหรับ ดูแลจิตใจให้กันและกันในช่วงโควิดนะคะ เก้าสิบเก้า บาท แล้วจะมีอีกโปรนึงก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เป็นการดูดวงแบบไพ่ทาโร่แบบเนี้ย บวกกับการดูดวงแบบผูกดวง เพื่อที่จะเอาวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดมาผูกดวงตามหลักโหราศาสตร์ไทย เพื่อดูพื้นดวงว่าพื้นดวงเนี่ยจะมีอุปสรรคนิสัยใจคอเป็นอย่างไร แล้วก็เทรนด์ชีวิตเนี่ยจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง อันนี้คือการผูกดวงดูพื้นดวงโดยทั่วๆไปนะคะเอาละค่ะ ก็ดิฉันขอขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามช่อง Channel ของดิฉัน ติดตามการทำนายดวงชะตาของดิฉันที่ส่งพลังงานบวกถึงคุณนะคะ ขอขอบคุณมากเลยสำหรับทุกวิวสำหรับทุก ทุกการติดตาม Subscribe นะคะ ขอขอบคุณมากเลยซาบซึ้งใจมากเลย วันนี้ลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาดูดวงทำนายดวงส่งพลังงานบวกนะคะ ให้กับคุณแบบนี้อีก เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ